สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนหมึกปากกาครับปากกา Parker นะครับเป็นรุ่น IM Brush Metal นะครับแล้วก็ GT คือแหนบทองครับผมใช้ดูตัวนี้เป็นหมึกซึมนะครับผมจะให้ดูตัวอย่างไส้หมึกกันก่อนนิดนึงแล้วค่อยถอดปากกา ปากกา Parker จะมีหมึกอยู่ 3 ประเภทนะครับก็คือมีหมึกลูกลื่นครับอันนี้คือหมึกลูกลื่นนะครับอันนี้คือหมึกเจลนะครับ ส่วนตัวนี้หมึกซึมนะครับที่เราใช้วันนี้คือปากกาเราพูดถึงหมึกซึมตัวนี้ผมขออนุญาตเอาอันนี้ออกก่อนหมึกซึมจะมีอยู่ 2 แบบนะครับก็คือปลอกสีดำก็คือสีดำหมึกดำกับปลอกสีน้ำเงินตูดสีคล้ายแบบนี้ครับสีน้ำเงินแบบนี้จะเป็นหมึกสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ขนาดหัวเนี่ยจะเป็น F F คือจะเป็น 0.5 แล้วก็จะมี M นะครับM จะอยู่ในมาตรฐานตัวนี้นี่ผมจะแกะให้ดูนะครับวิธีการเปลี่ยนไส้นะครับก็ยกขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยืดถอดออกไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมตั้งหัวนิดนึงก่อน โอเค วิธีถอดนะครับคือหมุนหัวออกมาตรงนี้นะครับ ผมถนัดด้านนี้ขออนุญาตนะครับ หมุนไส้อันนี้ออกมานะครับโอเคตัวนี้นี่ที่ผมบอกแล้วตัวนี้จะมีหมึกจะมีอยู่2ประเภทนะครับก็คือ หมึกหัวนะครับก็เป็นของ Parker นะครับแล้วก็หัวตัวเนี้ยจะมี M ก็คือ 0.7 F คือ 0.5 นะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผม นะครับ M คือ 0.7 นะครับ F คือ 0.5 นะครับตัวนี้เป็น Parker แล้วก็ Made in France นะครับแท้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้คือมากับหัวนะครับเดี๋ยวผมจะลองวิธีเปลี่ยนนะครับตัวของ rollerball ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าไม่มีตัวไม่ต้องห่วงเรื่องสปริงครับเพราะว่าไม่มีตัวสปริงมันจะไปล็อกหัวกับล็อกท้ายพอดีที่ตรงท้ายด้ามของเขาครับแล้วก็หมุนแค่นี้เปิดปลอกเพราะว่าความทนนี้สูงมากเลยของ rollerball นะครับ RB เนี่ยใช้ก็จนลืมเลยนะครับ นี่คือหมึกนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ นี่ครับหมึกหัวจะแน่นเลยนะครับแน่นเพียวเลยนะครับโอเค นะครับ โอเคนะครับก็หมึกจะเป็นแบบนี้นะครับสไตล์แบบนี้นะครับแล้วก็ ผมจะให้ดูนะครับแล้วก็ปอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอเค นะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องปากกานะครับสามารถส่งที่ใต้ทูด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้นะครับก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ